สวัสดีค่ะทุกคนเปิดด้วยมักสตรอเบอรี่มื้อเช้านี้ฟ้าไปซื้อมาค่ะร้อยห้าสิบบาททั้งถังนี้ก็คือหนึ่งกิโล การตลาดเขาดีนะทุกคนมองจากข้างนอกก็จะได้เต็มถังค่ะแต่มองในความเป็นจริงแล้วเขายัดกระดาษหนังสือพิมพ์ขนาดลูกก็ประมาณกลางๆค่ะกะว่าจะมาทำทางหูรูแม่บอกแกได้ถังมาแล้วไม่ต้องทำหรอกหูรูนะบางครั้งคนวัยรุ่นยุคโบราณก็ไม่เข้าใจวัยรุ่นยุคซีรีส์เลยที่บ้านซันก็เพิ่งไปดาวรถมาให้แมวใหม่ดูให้จบนะทุกคนแล้วมาตบมือแปะๆไปด้วยกัน แต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้นก็มาดูตอนนี้ก่อนว่าเด็กๆของเรานั้นกำลังทำอะไรเร็วบ้างก็คือพากันเรียนอะไรกันงมงามงมงามปูนเจ้าสิอายกันแรงเขาปลาเดินไปหาเจ้าเสี่ยวไปทางสตรอเบอรี่ก็ทิ้งไว้นี้แหละแม่เหมือนเจ้าเสี่ยวเออจะแอบกิน เขาบอกว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เต็มเข้านาร้อนแต่สันก็หูซึกว่ามันเข้านาร้อนแต่แต่โดนๆแหละได้หน้าร้อนที่ไรบ้านซันค่อนข้างมีปัญหาค่ะทุกคนเนื่องจากว่าบ้านอ้อมเป็นสังกะสีโอ้โหนึกว่าอยู่ในกระทะทองแดงเนอะไม่ต้องซ้อมเป็นหรอกซ้อมตายแล้วทุกวันนี้เสี่ยวไปก็ขยันปีนไปปีนมาเหลือเกินอะไรนี่คือเลงเอ้าทำไมไปเป็นเป็นอย่างนี้อ่ะคือกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเหลือเกินกับเจ้าเสี่ยอายนะก็จะเข้าเข้าออกออกค่ะการเดินจงกรมนั้นก็คือไม่ค่อยจะเที่ยนเท่าไหร่แม่สุภาพบุรุษบ้านเราใส่ไม่ยั้งเลยแต่เห็นแบบนี้เจ้าเสี่ยอายก็ไม่ได้ย่อถอยนะคะทุกคนแม้เขาจะนอนต่อสู้ค่ะแต่เขาก็สามารถพลิกโตขึ้นมาได้แล้วก็สู้กับเจ้าเสี่ยวไปได้อย่างเมามันและที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือกำลังใจจากพี่และน้องนางดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงค่ะ ก็เป็นการบอกรักกันวิ่งไปไหนแล้วโอ้ไวเหลือเกิน วิ่งไปไม่มีรออุปสรรคไม่เคยย่อท้อให้กันเลยแมวที่บ้านก็จะซอบบุกป่าผ่าดงค่ะพาไปเรื่อยเลยค่ะต้นมงต้นไม้ของยายเขาก็พาไป มีใครเห็นแมวไหมทำไมเห็นนี่สายตาเธอไม่ดีแล้วนะแมวบ้านนี้ซอบลีค่ะลีกันเองบางครั้งก็ลีเจ้าของนี่เวลารูปหลังทีไรทำไมเออซับกองดากใส่ถ้าเห็นแมวมานั่งรวมตัวกันแบบนี้แสดงว่าใกล้เวลากินข้าวของเขาเร็วไปค่ะทุกคนจะพาทุกคนไปดูรถเปิดประทุนที่เพิ่งดาวมาใหม่ข้างในรถก็จะมีเจ้าเสียอาอยู่เพิ่งกระโดดออกมาค่อนข้างแตกตื่นตาตื่นใจดูสิเจ้าชายดึงกับนอนชักดิ้นชักงอมีความสุขเราก็บอกฟูกระโดดขึ้นมาเห็นไหมทุกคนเขาก็กระโดดขึ้นมาบนรถของเรารถหรูแล้วกระโดดออกไปอย่างไวเลยทำไมล่ะรถค่อนข้างหรูนะตอนนี้ยังกับพิตตี้ขายรถค่ะขออนุญาตบอกสรรพคุณรถบ้านเรานะคะ เป็นรถอัตโนมือค่ะ สามารถแกว่งไปแกว่งมาได้นะคะ ทุกคนก็สามารถลากแมวได้ประมาณสองตัวค่ะแมวสามารถขึ้นได้ค่ะ แต่ระวังเสือขาดในเด้อรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันค่ะแต่ว่าไม่ประหยัดแรงก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปนะเรือใครที่ยังไม่ขึ้นรถเรานั่นก็คือเจ้าเสี่ยวไปค่ะเดี๋ยวขอมาอุ้มเจ้าเสี่ยวไปก่อนนะแป๊บนึงก็ไปวิ่งไปไหนว่าแล้วเธอวิ่งไปไหนเธอวิ่งไปไหนเธอวิ่งไปไหนรอด้วย เป็นการวิ่งหนีที่ไม่ลืมหูลืมตาไม่ลืมเลยไปใครวิ่งไล่แกมานั่งซิวๆกลมกลืนกับขี้ดินเซยปล่อยให้เขานั่งตรงนี้ไปก่อนพอก็เปิดแล้วค่อยไปลักอุ้มเขามาค่ะและนี่คือเจ้าเสี่ยฟูนั่งอยู่ในป่าอู้ถ้าเดินไม่เห็นมากค่ะนี่คือเปิดแล้วไปอุ้มเขามาเรียบร้อยก็คืออุ้มมาด้วยความเต็มใจ ของที่อยู่ในบ้านก็จะมาแดเป็นของเล่นแมวทุกอย่าง เดี๋ยวจะไปซื้อล้อมาติดให้ ขออนุญาตถอยรถนะคะ พร้อมแล้วค่ะคาดเข็มขัดนิรภัยปิดกล้องแล้วก็ไปบืนเอาโดดออกแล้ว โอ้โหที่ฉันเสียเวลามาตั้งนานก็คือจอบมันก็คือศูนย์เปล่าหรือเปล่าเนี่ย นอกจากจะเป็นรถก็ยังเป็นม้ามุ่นค่ะ แต่นี่ว่าทาสมุ่นนะคือทาสมุ่นติวๆให้แมวก็ยังไม่สนใจค่ะส้มสองตัวก็ยืนดูอยู่มันทำอะไรของมันไปฉันเรียกแกแกมันต้องไปหันไปมองคนอื่นค่ะฉันเรียกแกแกจะไปไหนพากันย้ายถิ่นฐานมาเล่นกับธรรมชาติหมดเล่นกับฉันก็คือไม่เล่นเลยลาค่ะลาไปกับผู้รักธรรมชาติสมนกสมป้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เอาวิ่งไปไหนอะ